ตอนนี้ก็จะเดินทางจากกรุงเทพกลับศรีราชานะครับ วิ่งรวดเดียวมาประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตร ถึงปตท.บางทราย อีก สิบห้า นาทีบ่ายโมงอะ ยังไม่รีบกลับละ เดี๋ยวไปหาเรื่องแวะนู่นแวะนี่เพราะว่า ขับยิงยาวมา เก้าสิบห้า กิโลแล้ว มือชาไปหมดเลยมือมันเหมือนกับ แฮนด์มันแบบสั่นดิ๊ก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 อย่างเงี้ยนะ รถเล็กนะ พักให้หายชาแล้วก็เดี๋ยว ขี่แวะเที่ยวดีกว่า พามาวนดูอะไรแถวริมหาดบางแสนหาดวอนนภานะครับ มาตรงสะพานปลา ท่าเทียบเรือประมงบางแสนล่าง อันนี้ก็เสร็จแล้ว แถวหาดวอนนภาตรง โซนที่เป็นที่พักอาศัยก็มีการแปลงสภาพเป็นคาเฟ่มากมาย มีหลายที่น่าสนใจเดี๋ยวไว้คราวหน้าจะไปลองชิมดูนะครับ